ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วนะคะ การทำรั้วบ้าน อันนี้เป็น EP ที่3แล้วค่ะ ยังไม่เสร็จเด้อค่ะพี่น้องตะปูเบิดพระท่านร้านปิดก่อน ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ ที่จะไปซื้อมาเพิ่ม อันนี้เป็นประตูรั้วบ้านคูมพันนะคะ สร้างมาเท่าไหร่นะ8 ปี พังหมดเลยค่ะ พอเกษียณแล้วมาอยู่บ้านนะรั้วเหลือไม่กี่ซี่ <laughs> หักหมด หักหมดเลยค่ะ สุนัขก็ลอดเข้ามาได้เลยค่ะพี่น้อง ไฟหน้าบ้านไม่มีค่ะ คุณฤทธิ์ไม่เอาไฟมาติดหน้าบ้าน
โอ้ยหลอดมันขาดเอาไปใส่นู่นแล้วไม่ แก้ไขเลย
โอเคค่ะ
ใส่หลังบ้าน
ตอนนี้กำลังทาสีอยู่แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ทาในส่วนที่เสร็จก่อนใช่ไหมพี่ฤทธิ์ ทาไปเลยค่ะ ทาสีรั้วบ้านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ก็เป็นวิถีพอเพียง นะคะ เพราะว่า ทำเองนะคะ ไม่ต้องจ้างช่าง ก็จะเป็นการลดรายจ่าย ใช่ไหมคะคุณฤทธิ์ คุณสัมฤทธิ์ตุลากันค่ะ ตอนนี้ทำรั้วบ้านตัวเองนะคะ เมื่อตะกี้ทำรั้วบ้านแม่ยาย ทีนี้ก็ทำรั้วบ้านตัวเองค่ะ ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะ ในการซ่อมบำรุง
3,000 กว่าแล้ว
3,000 4,000 พาหนะด้วยใช่ไหม 3-4 พันค่ะพี่น้อง ซ่อมไอ ประตูเขาเรียกว่าประตูเข้าบ้านใช่ไหม ประตูบ้านประตูเข้าบ้านรั้วบ้านค่ะพี่น้องรั้วบ้าน รั้วบ้านฮะ
ไม้แพง
อะไรนะไม้แพง โอ้ยแพงอยู่แล้วไม้ แพงอยู่แล้วค่ะ ไม้แพงอยู่แล้ว เอ้าเป็นเงา เป็นเงาเลยค่ะ โอ้ทำไมเป็นเงา เป็นเงาค่ะพี่น้อง เอ้า หามุมก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากัน คมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ทำงานในประเทศต่างประเทศก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่าง คิด สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำช่อง YouTube นะคะ ก็ทำขอให้ประสบความสำเร็จในการทำช่องนะคะ ถ้ามีเวลาครูพันธ์ก็จะ ครูฤทธิ์ก็จะ ทาสีรั้วใหม่นะคะ ทาสีรั้วแล้วก็ทำป้ายชื่อบ้านเอาชื่อเจ้าบ้านค่ะพี่น้อง สีถลอกปอกเปลือกหมดแล้วนะพี่ฤทธิ์ เราจะไปทำที่ไหนพี่ฤทธิ์หรือจะเขียนเอง ป้ายจนไปรษณีย์จะมาส่งไม่ถูกแล้วค่ะ เพราะว่า ไอ้ลบหมดแล้ว พี่จะเขียนเองไหมหรือจ้างทำ ป้ายชื่อบ้าน ป้ายเจ้าบ้าน สีไปเอาสีมาจากไหนคะ
สีก็ ซื้อมาจากนั่นแหละ
เนาะ อ๋อซื้อสีมาทาด้วย
ซื้อจากร้าน จะไปซื้อไม้ สีมาพร้อม
ซื้อสีมาพร้อม โอ้สีเป็นเงาดีค่ะ ขึ้นเงาดี สวยดีค่ะ ฮะ
สีหมดแล้วพอแล้วไป
สีหมดแล้วพอแล้ว มองไม่เห็นแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวฝากเพลง FC ก่อนสักเพลง จะเป็นเงานะพี่ฤทธิ์กระโดดไปเลย เอา ไปเลยค่ะ เป็นรั้วบ้านนะคะเนี่ยรั้วบ้านกุมพัน เอา มันมืดแล้วค่ะ ไฟหน้าบ้านก็ยังไม่ได้ซ่อมค่ะ กุมพันขอ ร้องเพลงฝากเพลงหนึ่งนะคะ เป็นเพลงที่กุมพันประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ เพลงคำว่า เพลงสระเออนะคะ เป็นเพลงที่ครูพันธ์ตุลากัน ประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ นำมาฝากข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เออเป็นเอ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 นำจอใส่ไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเจอ เจอเจอเจออยากจะเจออยากจะเจอคนเก่งเออเป็นเอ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 นำจอใส่ไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเจอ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 อยากจะเจออยากจะเจอคนเก่งเออเป็นเอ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 นำจอใส่ไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเจอ เจอเจอเจออยากจะเจออยากจะเจอคนเก่ง เอกับอเป็นสระเออนะคะ ถ้าเรานำจอจานใส่ไว้ตรงกลางก็อ่านว่าเจอ แต่ถ้าคำใดที่ผสมสระเออแล้วมีตัวสะกดออ่างจะเปลี่ยนเป็นสระอิค่ะออ่างจะเปลี่ยนเป็นสระอิ ยกเว้นคำที่ผสมด้วยมาตราแม่เกย คือยอยักษ์สะกด สระอิก็จะหายไปเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่าตอเออเตอเตยอเตยเนี่ยค่ะรอเออเลอเลยอเลย เวลาแจกลูกนะคะ ก็จะไม่มีสระอินะคะ ถ้ามาตราแม่เกยสะกด เวลาสอนนักเรียนเราก็บอกว่ายักษ์มาปั๊บสระอิวิ่งหนีประมาณนี้ค่ะ เด็กก็จะจดจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ เป็นเทคนิคการจดจำนะคะ แต่จริง ๆ แล้วตามหลักภาษาคำที่ผสมสระเออเมื่อมีมาตราแม่เกยสะกด ก็จะไม่มีสระอิสระอิจะหายไปนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะคมพันก็นำ หลักภาษามาฝาก FC นะคะ สำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ่อมใหม่ใช่ไหมคะคุณฤทธิ์ขา
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ